สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสาวหวึ่งพารวย Channel นะคะ พี่น้องจ๋าหรือว่าน้องหวึ่งเนาะอ่าวันนี้น้องหวึ่งก็มีแนวทางหวยรัฐบาลไทยนะคะ งวดวันที่ สิบหก เดือน เจ็ด ปี หกสี่ มาแบ่งปันเช่นเคยนะคะอ่าก่อนจะไปชมเราก็จะมาดูผลสรุปกันก่อนนะคะ พี่น้องจ๋าอ่าผลที่ออกเนาะบนนะคะ ห้าหนึ่งเจ็ด ล่าง สองเก้า นะคะ พี่น้องจ๋า อันนี้เกือบโต๊ดเนาะพี่น้องจ๋าถ้าเป็นเจ็ดเนี่ย ถ้าเป็นหนึ่งก็ได้โต๊ดแล้วเนาะ อ่ามาดูสองตัวนะคะสองตัวหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดไม่มีนะคะอ่าสองเก้าอ่าสองเก้ามีนะคะ พี่น้องจ๋าสองเก้าเข้านะคะ อ่าเข้าล่างเนาะเข้าล่างตรงๆนะคะ พี่น้องจ๋าสองเก้านะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาตามต่อกันของวันที่สิบหกนะคะ อ่าวันที่สิบหกน้องหวึงก็ได้เขียนแบบนี้ไว้แล้วนะคะ พี่น้องจ๋า อ่าวันที่สิบหกมาดูชุดสองตัวบนล่างค่ะนะคะพี่น้องจ๋าอ่าสองตัวบนล่างนะคะ อ่าก่อนไปชมมาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ พี่น้องจ๋า คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะแนวทางตัวเลขก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะพี่น้องจ๋า ปะปนกันไปเนาะคำนวณออกมาแล้วอยากนำมาแบ่งปันพ่อแม่พี่น้องนะคะ อ่าสำหรับชุดสองตัวนะคะพี่น้องจ๋าชุดสองตัวน้องหวึงก็มี อ่าหกเจ็ดนะคะ หกแปด ห้าสอง เก้าสามนะคะ อ่าแล้วก็ ห้าหก สี่ศูนย์ หนึ่งเก้า แล้วก็แปดเจ็ดนะคะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวน้องหวึงจะเน้นตัวที่น้องหวึงชอบให้นะคะอ่าเผื่อชอบตรงกันนะคะพี่น้องจ๋า อ่าสำหรับชุดกันนะคะชุดกันก็จะมีหนึ่งสี่ เจ็ดเก้า สองสาม แล้วก็ห้าเจ็ดนะคะพี่น้องจ๋าอ่า มาดูนะคะตัวที่น้องหวึงชอบสองตัวนะคะพี่น้องจ๋า ก็คือ หกเจ็ดนะคะ หกแปด แล้วก็สามเก้านะคะพี่น้องจ๋า อ่ามาดูชุดสามตัวนะคะสามตัวตรงโต๊ะนะคะพี่น้องจ๋า จะมีห้าหกเจ็ด สองหกแปด ห้าเก้า สามนะคะพี่น้องจ๋าอ่า สำหรับของวันที่สิบหกนะคะใครชอบก็จดไว้แคปไว้ได้นะคะส่วนใครไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้นะคะพี่น้องจ๋าไม่ว่ากันนะคะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะพี่น้องจ๋า อ่าแนวทางตัวเลขก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ อ่าก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องหวึงด้วยนะคะพี่น้องจ๋าสุดท้ายนี้น้องหวึงก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง อ่าเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะรวยๆเฮงๆนะคะสุขภาพแข็งแรงกันทุกท่านค่ะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ